อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งนะครับที่ ทุกคนเป็นนะครับรถคลิกหรือว่า PCX นะครับ หมุนล้อ เบาๆนะครับ ก็มีเสียงขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราแก้ยังไงนะครับ ก็ รอมาดูกันนะครับ นี่นะครับ
รถ
ที่มันดัง
เปิดกล้อง
เป็นที่ตัวนี้นะครับ
เปิดกล้องเปิดกล้อง โอ้นี่แล้ว เรื่องใหญ่เลยนี่ วายมันกินน้ำมันเครื่อง
นะครับเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับ
มันกินน้ำมันเครื่อง
เป็นที่ตัวลูกปืนคัดในนี้นะครับ
ทำใหม่
เอาแต่มุดออกก่อน เห็นด้วยแหละ นี่ถอดอันนี้ออกก่อนนะครับ ก่อนจะถอดลูกปืนนะครับ แล้วก็ ทุบเลยครับพี่น้องครับ ทุบเลย นี่เลย สะเทือนไหมเนี่ย สะเทือนอยู่มันสะเทือนออก มาอยู่แต่ว่ามันยังไม่ออก ออกอยู่ออกอยู่ ออกอยู่ออกอยู่ เห็นไหม
เห็น นั่นออกมาแล้ว
นี่นะครับก็เห็นไหม ก็จะออกประมาณนี้นะครับสีเละๆออกมาเลย มันค่ำแล้ว ไป ออกมาแล้วก็จะแค่ครีมนะครับอยู่ข้างใน โอ้เห็นอะไรวะนี่ลืบ อาจจะมองไม่เห็นแล้วสัมผัสเอานะครับ
ต้องถอดเอา
มันมองมันมืดๆอะมองไม่เห็นนะ
โอ้
โดดมาล่องไห้นะ นี่ยังเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับอยู่หนึ่งตัวอยู่ในรู นี้แหละ นี่เนาะมองไม่ค่อยเห็นนะเนาะมันมืดแล้วเนาะค่ำแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง เรียบร้อยไม่มีอะไรแล้ว ต่อมา ถ่ายไปก่อน <laughs> ถ่ายไปก่อนแป๊บนึง เอาแบบรวดเดียวจบเลย เช็ดของเก่าออกนะครับเช็ดไอ้จระบีออกก่อนนะครับ เอาแค่นี้พอ ถือว่าสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยววางไว้ก่อน ก็จะได้ลูกปืนของใหม่นะครับ Honda แบบนี้นะครับไม่รู้เบอร์อะไรนะครับ ใส่ท่าตรงขอบมันอ่ะเดี๋ยวมันจะใส่ลำบาก เอ้าสุดเร็วแท้
แม่นไหม
<laughs> แม่ง เข้าไปได้อย่างไว ครับ ใส่ไปประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับโอเคเนาะ ถ่ายแทบไม่ทันละ <laughs> ถ่ายแทบไม่ทัน แล้วก็ใช้ครีมเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะ รีบเดี๋ยวมันมืดมืดมากกว่านี้จะมองไม่เห็นนะครับ เพราะเหลือขั้นตอนเดียวเองครับง่ายๆว่าผ่าเครื่องวันนี้ผมก็ ผ่าเครื่องส่วนบนทำเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นร่องแหวนแหย่เข้าไปนะครับข้างในนะครับ ถ้าเสียงเข้าที่มันจะดังแก๊บแก๊บนะครับ นี่เรียบร้อยสองแก๊บแล้ว เห็นไหมล่ะ เข้าแล้วเข้าแล้ว โอเคนะครับเข้าที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนี่ ต่อมานะครับ เราจะมาเป็นเบอร์นี้นะครับนี่ ลูกปืนเข็ม ปืนเข็มก็จะเป็นเบอร์นี้ เบอร์นี้เบอร์นี้ ปั๊บ เอาด้านที่มันมี ยางนะครับออกมานะครับด้านที่มันมีซีลนะครับ ด้านที่มันมีซีลเอาออกมานะครับด้านที่ไม่มีซีลเอาไว้ข้างในนะครับ ในเมื่อไม่มีอะไรรองตรงนี้นะครับมันก็ผมก็จะใช้ไม้ วิเศษนะครับผม นี่นะครับ อาจจะไม่เห็นภาพนะครับ เอาลงไปครึ่งหนึ่งแล้วโฟกัสไหมเห็นไหม จิ้มตรงภาพมันนะ
เนี่ย
เห็นไหมชัดยัง
อ่า
เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มยังเข้าไม่สุดนะครับก็ นี่นะครับเครื่องมือเป็น ไม้ธรรมดาธรรมดา แต่ว่ากลายเป็นไม้พิเศษได้นะครับหามุมกัน นี่เลย เครื่องอัดไฮดรอลิกนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ เอาแค่ เช็ดฝุ่นออกกัน เอาแค่เต็มหน้าแผ่นนี้ก็พอนะครับ หรือจะเอาลงอีกหน่อยหนึ่งก็ได้หน่อยหนึ่งหน่อย ป๊อกหนึ่ง ลงแล้ว นี่นะครับ
อืม
โอเคนะครับใส่หมดแล้วนะครับใส่หมดทุกอย่างแล้วนะครับ
กูมากลับมา
อันนี้ที่ลูกปืนมันแตกเพราะลูกเล็กนะครับลูกเล็กลูกนี้นะครับ
กูกำลังจะติดลมบนเลย
นี่นะครับ มันขัดนะครับ มันจะดังแคกแคกแคกนะครับ อันนี้ผมก็จะเช็ด ทำความสะอาดนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเปลี่ยนลูกปืน ชามคลัตช์นะครับ ลูกปืนชามคลัตช์ นี่ถ้าออกใครรถใครออกตัวสะดุดสะดุดนะครับ ให้เปลี่ยนจระบีใหม่นะครับเช็ดแบบนี้เลยครับ ออกตัวตอนเช้าสะดุดสะดุดนะครับให้เอาจระบีออก ใหม่นะครับเผื่อบางทีจระบีมันอาจจะเหลวไปนะครับ ให้เราเอาจระบีใหม่ใส่ เข้าไปนะครับ เอาก่อน เช็ดเท่าที่ได้เนาะนี่เนาะเช็ดลำบากมากเลยเหนียวเหนียว <laughs> เหนียวมาก จระบีมันเก่าได้แหละ ประมาณนี้ถือว่า สะอาดแล้วนะครับพี่น้อง นี่เราก็จะใส่ นี่ เช็ดแล้วถือว่าเช็ดแล้วนะครับ รูปจระบีเล็กน้อย เล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป มีหมดนะครับหมด ตามสภาพ รูไหนเนาะวันนี้เนาะ โอเครูนี่แหละ จะมีอยู่รูใครรูมันนะครับ3รูนะครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ หมดสไลด์นะครับ
โอ้มุด
ใส่หมุดสไลด์เข้าไป มันมีอยู่3อัน
ไอ้เหี้ยเปิดงานแม่งตีสองยังให้ไฟเลย เมื่อเปิดงานตีสอง
นะ เนี่ย ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็
ไอ้อ้วนมาคือใส่เกงใส่
ใส่จระบีนะครับผมใส่จระบีเข้าไปในร่องแบบนี้นะครับ
ไปเปิดเครื่องเผา
นี่ก็เป็นฝาครอบนะครับนี่ก็
นี่อยู่ก็ไม่เปิด
เมื่อเราใส่เสร็จแล้วแบบนี้นะครับ
ใช่
เราก็จะใส่ฝาครอบนะครับอันนี้มันมืดมันเย็นแล้วนะครับมันก็เลยมืดๆมองไม่ค่อยเห็น
รู้แล้ว
นี่ หมุนมาด้านนี้นะครับ แค่นี้ก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับผมเหลือใส่สปริงเข้าไปนะครับ
นี่อะไรนะ
อันนี้ก็เช็ดนิดหน่อยก็ได้ครับเพราะว่ามัน อยู่ภายนอกแล้ว นี่เอาแค่
ไอ้เหี้ยเอาตังค์มาซื้อหน่อย
คราบเดิมมันออกก็พอนะครับ ต่อมา
เอาตังค์ซื้อเราดีกว่า
ก็ ก่อนจะใส่แล้วก็แงะดูก่อนครับว่ามันทำงานดีไหมนะครับ แทงมือเจ้าของซะละ โอเคนะครับอันนี้มันก็
มันไปอยุธยาก็ไม่ไป
เกาะดีอยู่นะครับ อันนี้การทำพื้นฐานนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี้เช็ดหน่อยก็ได้นะครับ
เฮ้ยมันรังที่เดิมมันรังใหญ่กว่าเดิมอีก
เช็ดประมาณนี้ดิบแบบดิบๆรีบๆ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ตั้งท่าใหม่ก่อนหนึ่งสองปึ๊บ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหม ขออภัยนะครับมันไม่มีมือไม่พอ <laughs> ประมาณนี้ นั่งเก้าอี้กับแป๊บนึงเด้อ ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มือบ่พอ ขออภัยนะครับพี่น้องครับผมมือไม่พอขอเอา ขาเหยียบไว้นะครับผมมันสปริงมันแข็งนะครับ ช่างบ้านๆนะไม่มี เครื่องมือพิเศษนะครับ เริ่มแน่นละเดี๋ยวแป๊บนึง เริ่มแน่นละ ไม่อยู่มันเลื่อน ไม่เห็นกระชังเนาะ ถือว่า หนึ่ง แน่นแล้วล่ะ ตีให้มันอยู่ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปตรงนู้นเลยเดี๋ยวไปตรงนู้นเลยนะครับไปใส่
เดี๋ยวกุหลาบกูวันกูก็ฟัง เดี๋ยวกูชอบกินที่จะรู้แล้วก็แบบนี้ เจ้า ตัวนั้นอ้วนกว่า
ต่อมาก็เดี๋ยวโฟกัสให้หนึ่งนะ มาก็เป็นตรงนี้นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราก็
ใส่เลยนะ
ลองมาหมุนดูนะครับว่า มันจะมีเสียงไหมนะครับ
ใส่เลย
อ๋อลุยออกมา เงียบแล้วเงียบแล้ว เขาลืมใส่จระบี <laughs> เอาจระบีกัน โฟกัสปั๊บนี่เราก็จะต้องใส่จระบีด้านในด้วยครับเมื่อกี้ผมลืมใส่นะครับ แย่เข้าไปเลยนะครับนี่แย่ไปในนี้แหละ ว่าด้านนอกเราใส่แล้วนะครับ ภาพก็จะเคลื่อนไหวเยอะไปหน่อยนะเพราะว่าเรารีบนะครับผม งานก็เสร็จแล้ว
ใครอยากแดกเหล้าก็เชิญ
เนี่ยถ้า ซินมันดีอยู่เองก็ใส่จระบีได้เยอะอยู่แต่ว่าถ้าซินไม่ค่อยดีเองใส่จระบีเยอะไม่ได้นะ มันจะนั่นมันจะดีดหาสายพาน
วันที่ 12 หยุดป่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
3หยุดหรือเปล่า ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ไม่ใช่จะไม่ประกาศ บอกไม่น้อยนะ จัดสรรให้อย่างดี
เราลองใส่เข้าไปก่อน อันนี้ผมใส่ไปเลยนะครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
บอก
วันนี้นะครับมาเปลี่ยนลูกเปลี่ยนไซส์นะครับแล้วก็
เอาไปใส่ของหวาน
เปลี่ยนเม็ด เปลี่ยนสายพานนะครับผม
กระจายหน่อยอ่ะ
แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับโช้คเปลี่ยนโช้คด้วยนะครับ โช้คก็ใหม่นะครับใส่ของพี่โช้คหน่อย โช้คก็เป็นโช้คใหม่นะใหม่ด้วยนะ เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสายพาน
มาตะมันมาจ่าย
นี่นะครับ
จ่ายมึงก็ได้
แล้วก็เช็ด นี่นิดหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เช็ดนิดหน่อยนะครับ ปั๊บ
ขึ้นมาแล้ว
โอเคแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ ลองหมุนล้อดูนะครับเหมือนเมื่อเช้า
มึงจะนี่อ้วนกี่ขวดเหล้าอ่ะ
เงียบแล้วนะครับ
มึงก็เป็นหนี้ขวดก็ได้ ของเสียตังค์ไม่กินอ่ะของฟรี
อ้าว
กินมาแล้ว อ้วนซื้อเหล้ายัง ไม่แล้ว ดูไม่ออก
ลองหมุนใหม่
กูไม่กินก็ได้กูเมาแล้ว
เงียบแล้ว
อืม
หายแล้วนะครับทีนี้
มึงว่าผิดกินมาแล้ว
ส่วนอันนี้นะครับอันนี้ก็
มึงจะกินไม่กิน
ฝุ่นมันจับแบบนี้เราก็เอาผ้าเช็ดออกนะครับ
ออกไหม เท่าไหร่ ไม่ได้กิน กินเมามาแล้ว
ทาไปก่อน จระบีนิดนึงเข้าไปข้างใน จระบีเข้าไปรูข้างใน
กำลังจะเริ่มติดลมบน แล้วแม่ถูกหวยเท่าไหร่
ให้มันอยู่ในรู
ไม่รู้เลย
นี้เราก็ประกอบเลยนะครับแบบนี้
อ้วนซื้อเปล่าหวยอ่ะ ฮะ
เออดังแกร็บเลย
เสียงเข้าที่ดังแก๊บเลยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยว ผมขอถ่ายก่อนค่อยขันนะครับ วันนี้ก็ทำ หลายรายการนะครับก็เลย รีบๆเลยไม่มีเวลาถ่ายนะครับก็ถ่ายแต่จุดสำคัญนะครับที่พอที่จะถ่ายได้นะครับ ก็คลิปนี้ฝากติดตามชมกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก็ไปก่อนละครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ